สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้มาปลูกคะน้าฤดูฝนกันค่ะ ขั้นแรกเตรียมกระถางนะคะ ใช้ใบไม้สดหรือใบไม้แห้งรองก้นกระถางเพื่อป้องกันดินไหลออกและเพื่อเป็นการระบายน้ำแล้วก็ใส่เปลือกไข่รองก้นกระถางลงไป ใส่ขี้เถ้ารองก้นกระถาง ขี้เถ้าอย่าใส่เยอะนะคะ ขี้เถ้ามีสภาพเป็นด่าง ช่วยปรับความเป็นกรดของสภาพดิน แล้วก็ช่วยไล่มดและแมลงให้กับคะน้าของเรา เปลือกไข่ก็เหมือนกันค่ะ เปลือกไข่เพิ่มแคลเซียมให้คะน้า แล้วก็มีกำมะถันอ่อนๆนะคะ ช่วยไล่เพลี้ยไล่มดและแมลงเช่นกันค่ะ ขี้เถ้าสามารถทำเป็นปุ๋ยให้กับผักได้ มีปริมาณด่างผสมอยู่นะคะ และมีปุ๋ยแคลเซียมกับโพแทสเซียมเล็กน้อย แต่เวลาเราใส่ขี้เถ้าอย่าใส่ในปริมาณเยอะนะคะ ใส่ปริมาณน้อยๆ เพราะว่าขี้เถ้ามีสภาพเป็นด่างอาจทำปฏิกิริยาต้านประโยชน์ของปุ๋ยคอกและปุ๋ยหมักและวัสดุอื่นๆ ที่มีไนโตรเจนได้ค่ะ เราก็ใส่ขี้เถ้าปริมาณเล็กน้อยนะคะ รองก้นกระถางเพื่อเป็นปุ๋ยให้กับคะน้า แล้วก็เพื่อไล่แมลงศัตรูพืชออกจากคะน้าของเราในช่วงฤดูฝนค่ะ กระถาง 8 นิ้วนะคะ ก็จะหยอดเมล็ดลงไป 3 เมล็ด จะปลูกแบบไม่ย้ายต้นกล้าค่ะ ก็จะนำเมล็ดออกมาแค่ 3 เมล็ดพอนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วจิ้มลงไปประมาณครึ่งเซนติเมตร แล้วก็หยอดเมล็ดลงไปแล้วก็กลบดินค่ะ รดน้ำนะคะ รดน้ำทุกวัน ถ้าวันไหนอากาศชื้นนะคะ กระถางไม่แห้ง ดินในกระถางไม่แห้งก็ไม่ต้องรดก็ได้ แล้วก็วางไว้ที่ร่มรำไรก่อนนะคะ ผ่านไป 2 อาทิตย์เรามาดูคะน้ากันนะคะ นี่เห็นไหมคะ คะน้าก็งอกและโตแล้ว ถ้าคะน้างอกแล้วโตแล้วยืดเราก็ใช้ดินข้างๆขอบกระถางนะคะ ถมโคนต้นลงไป เพราะว่าดินก็ยุบลงแล้วเราก็เติมดินลงขอบกระถางนะคะ พยายามใช้ดินเก่าที่คะน้าคุ้นเคยถมโคนต้นไปจะได้ไม่มีปัญหาคะน้าจะได้ไม่ปรับตัวยากนะคะ แล้วก็ใช้ดินใหม่วางไว้ขอบกระถาง เพราะว่าเรานำดินขอบกระถางไปถมโคนต้นคะน้าแล้วเราก็ค่อยๆเลี้ยงคะน้านะคะ ถ้าวันไหนฝนตกนะคะ ถ้าตกครั้งเดียวเนี่ยไม่เป็นไรตากฝนได้ แต่ถ้าตกชุกติดกัน 3 วัน 4 วันเนี่ยต้องยกกระถางเข้าร่มนะคะ จะอย่างไรก็ตามแม่มะลิซ้อนก็ยืนยันว่าคะน้าปลูกในฤดูฝนได้นะคะ ดีด้วยซ้ำอากาศฤดูฝนจะไม่ร้อนจัดนะคะ อากาศจะชื้นๆคล้ายๆฤดูหนาวบ้านเรา วันไหนฝนตกเนี่ยอากาศจะเย็นก็ปลูกคะน้าได้เพียงแต่ว่าอย่าให้คะน้าโดนฝนมากแค่นั้นก็พอ โดนฝนครั้งเดียวไม่เป็นไร ถ้าตกครั้งสองครั้งสามเนี่ยให้ยกกระถางเข้าร่ม หรือว่าถ้าปลูกกลางแจ้งนะคะ ชาวสวนก็จะทำสแลนปลูกลงดินกลางแจ้ง ชาวสวนก็จะทำสแลนกั้นน้ำฝนให้นะคะ คะน้าปลูกฤดูฝนได้ ไม่งั้นเราก็จะไม่เห็นคะน้าวางขายตามท้องตลาดหรอกค่ะ แต่ว่าจะปลูกค่อนข้างยาก ต้องใช้เทคนิค ใช้ความเอาใจใส่มากเป็นพิเศษ แม่มะลิซ้อนก็ปลูกไม่เยอะนะคะ ปลูกประมาณ 2-3 กระถางแล้วก็โต พอโตแล้วเวลาเราตัดกินนะ อย่าตัดจนชิดดินนะคะ ให้สูงจากดินประมาณ 2 นิ้ว แล้วเราก็ให้คะน้าแตกแขนงขึ้นมาใหม่ นี่เรามาดูคะน้าฤดูหนาวกันนะคะ นี่คะน้าฤดูหนาวนะคะ ก็จะเจริญเติบโตเร็วกว่าคะน้าฤดูฝน เพราะว่าคะน้าชอบอากาศหนาว แต่อากาศฝนก็ปลูกได้นะคะ ปลูกได้ เพราะว่าอากาศฤดูฝนก็ไม่ร้อนจัดเท่าไหร่ ไม่เหมือนฤดูร้อนนะคะ ก็จะปลูกได้ เพียงแต่ว่าอย่าให้คะน้าโดนฝนแค่นั้นก็พอนะคะ ยืนยันค่ะว่าคะน้าปลูกฤดูฝนได้นะคะ เพียงแต่เราก็ หมั่นดูแลหน่อย อย่าให้ตากฝน ยกกระถางเข้าร่ม ถ้าปลูกลงดินก็ใช้สแลนกั้นฝนให้คะน้านะคะ ค่ะวันนี้แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ